เอาล่ะนักโทษเอิร์ธและสกาย รู้ไหมทำไมผมถึงเรียกตัวพวกคุณมา เรื่องการตายของหมอออมเหรอครับใช่เพราะว่าพวกคุณอยู่ในเหตุการณ์นั้น แล้วพวกคุณช่วยบอกผมได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมลูกสาวผมถึงได้ตาย แล้วไอ้คนที่ทำเนี่ยมันเป็นใคร คนที่ทำคือฆาตกรคนนั้นครับอย่าบอกนะว่าฆาตกรที่ใส่หน้ากาก skeleton สีดำน่ะ ใช่ครับผมกับคุณสกายเห็นต่อหน้าต่อตาเลยว่ามันฆ่า เว้ยเอ้ย เอางี้แล้วกันนะทั้งนักโทษและตำรวจไม่ต้องทำงานกันวันนี้ ผมจะให้พวกคุณไปร่วมงานศพลูกสาวผมเวลาตอนเย็นนะครับ ครับ เอาล่ะนั่นผมขอตัวไปประกาศก่อนแล้วกันส่วนคุณหาเสื้อดำมาใส่ซะครับนั่นผมไปก่อนล่ะครับ เฮ้ยผมสงสารผบ.เหลือเกินอ่ะคุณสกายฉันก็สงสารนะเขาถูกพรากลูกสาวสุดที่รักไปแล้วอ่ะ เฮ้ยเอางี้เอิร์ธหลังจากจบงานศพหมอออมแล้วเราต้องรีบจัดการฆาตกรอย่างด่วนเลยจริงของคุณสกายมันบอกว่ามันจะพาทุกสิ่งทุกอย่างไปจากผม ผมไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นแน่นอนฉันก็ด้วย เฮ้ย เอางี้ ฉันจะไปบอกไอ้โตเตรียมอาวุธแล้วกันนะ ส่วนนาย ไปเตรียมร่างกายให้ดีล่ะเผื่อเราได้เข้าปะทะกับไอ้ฆาตกรคนนั้นได้เลยคุณสกาย งั้นฉันขอตัวไปช่วยงานศพแล้วกันนะเดี๋ยวผมไปหาเสื้อดำเอง เจอกันตอนเย็นนะครับคุณสกาย เฮ้ย ไม่น่าเลยหมอออมผมขอโทษที่ไม่สามารถช่วยคุณได้ เฮ้ย ไอ้เวรนั่น เฮ้ย ชึบ อ้าวเอิร์ธอ้าวเดียพี่ เรื่องจริงใช่ไหมเนี่ยที่หมอออม ถูกฆาตกรรมน่ะเรื่องจริงพี่ผมกับคุณสกายเห็นต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะแล้วไอ้คนที่ทำนี่มันคือใคร อย่าบอกนะว่ามันอีกแล้วอ่ะใช่ไอ้ฆาตกรคนเดิมนั่นแหละไอ้เวรนั่น มันชักจะมากเกินไปแล้วนะก็จริงอ่ะเอานี่เอิร์ธ เสื้อดำเอาไว้ใส่งานศพโอเคครับพี่ชึบเอิร์ธฉันขอโทษด้วยนะที่ฉันเผลอตบหน้านายแรงไปหน่อยน่ะเอ้ยไม่เป็นไรคุ้มอะไร เดี๋ยวตบเลยโอเค เฮ้ย แล้วเห็นยูมิไหมอ่ะยูมิเหรอไม่เห็นเลยนะ เฮ้ยมันไปไหนวะเนี่ย เอ้ยแต่ไม่ช่างเถอะแล้วงานศพจัดที่ไหนเหรอก็ที่เดิมเลย อ๋อโอเคแล้วผมไปก่อนละแกจะไปไหนผมจะไปล้างหน้าน่ะ เฮ้ยภาพติดตาเลยไอ้เวรนั่นเอ้ยเอิร์ธ อ้าวมาแล้วเหรอ หายไปไหนมาเนี่ยฉันไปเตรียมอาวุธมาน่ะ อ๋ออาวุธอะไรมั่งทั้งดาบปืนนี่แกจะเอามันตายเลยเหรอก็ใช่ไงคนอย่างมันน่ะไม่สมควรที่จะมีชีวิตอยู่ด้วยซ้ำ ผมว่ามันพลาดทุกสิ่งทุกอย่าง ของคนในคุกนี้ไปแล้วล่ะ จริง ไอ้ฝีมือที่เดียโดนไฟไหม้เนี่ยก็ฝีมือมันใช่ไหมใช่ เฮ้ย ล่ะฉันขอเตรียมตัวไปงานศพก่อนนะได้ เฮ้ย โอเค ไม่น่าเลย เอาเอิร์ธมาแล้วเหรอเออมาแล้ว อ้าวเตรียมตัวไวจังวะก็แง่แหละ ศพจัดตรงนั้นใช่ไหมใช่อ่ะเขากำลังจัดเลยล่ะ โอเค รอตอนเย็นแล้วกัน เอาละ แผนคืออะไร ฉันจะให้นายเป็นเหยื่อล่อเหยื่อล่อเหรอเพราะว่าไอ้ฆาตกรคนนั้นมันต้องการตัวนายใช่ไหมล่ะก็ใช่อยู่หรอก ใช่ฉันจะดักซุ่มแล้วกันนะ ยิงปืนยาสลบใส่มัน แล้วก็จับมันสอบสวนสอบสวนเสร็จก็จะประหารชีวิตมัน ประหารด้วยอะไรตัดคอ เออก็สมควรแล้วนึกว่าจะยิง เอาเถอะนา แล้วมันได้พูดอะไรทิ้งท้ายไว้ไหมมันพูด ว่ามันจะพาทุกสิ่งทุกอย่างไปจากฉันน่ะ ไม่ได้การแล้วถ้าปล่อยมันไว้นี่คนที่นายรู้จักอาจจะตายได้เลยนะ ก็ใช่ไงฉันกับคุณสกายเนี่ยจะเตรียมพร้อมแล้วเนี่ย ส่วนฉันต้องไปเตรียมร่างกายเนี่ยไม่งั้นฉันสู้ฆาตกรไม่ได้แน่นอน แล้วไอ้ฆาตกรนั้นมันวาร์ปได้ใช่ไหมใช่ นี่แหละงานหยาบของพวกเราแหละมันวาร์ปได้ทำไงดี เราต้องทำให้มัน เจ็บสาหัสก่อน เพราะว่าตอนนั้นคุณสกายยิงแขนมัน มันรีบหนีเลยล่ะ โอเค เอางี้แล้วกันฉันไปหายาสลบให้แล้วกันนะ ยาสลบเหรอใช่ โอเค เฮ้ยที่เหลือก็นั่งรอให้เวลามันผ่านไป คุณสกายว่าช่วยดูพี่สาวกับเดียให้หน่อยนะ กันไว้ก่อนเผื่อไอ้ฆาตกรคนนั้นมันจะแอบมาลอบฆ่าพี่สาวกับเพื่อนผม ได้ โอเค เอิร์ธ มีอะไรโตงานศพจะเริ่มแล้วเฮ้ยแกมามัวนอนอยู่อะไรอยู่ที่นี่โอเคเด เร็วๆงานมันจะเริ่มแล้วโอ้ยเผลอหลับไปนิดเดียวเอง ชึบโอ้ยตื่นสายจังวะ โทษดีคุณสกาย เร็วเขาไปรอกันหมดแล้วน่ะโอเค ชึบชึบโอเคฮึบฮึบฮึบ เอิร์ธแกไปไหนมาเนี่ยไปนอนมาโอ้ย เวลานี้แกยังจะนอนได้อีกเนาะเอาหน้ากูคนมันง่วงอะ โอเคผมวอมาแล้ว เอาละมากันครบแล้วใช่ไหมทั้งนักโทษและตำรวจอะมาครบแล้วครับมาครบแล้วค่ะ เอาละ ขอบคุณที่มางานศพลูกสาวผมนะ รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยล่ะแต่ว่านะ ลูกสาวผมจะต้องไม่ตายฟรี มันจะต้องชดใช้ด้วยชีวิตไอ้ฆาตกรคนนั้น ผมขอให้พวกคุณยืนขึ้นเพื่อไว้อาลัยให้กับลูกสาวผม และ สงบนิ่ง5 วินาที เพื่อเป็นการอาลัยให้กับลูกสาวผมเอาละเริ่มได้สงบนิ่งเลยนะ5 วิ ไม่น่าเลยหมอออม เอาละเงยหน้าขึ้นได้ เอาละผมจะแจกดอกไม้ ให้กับทุกคน แล้วกันนะ โอเค ไอ้โตเอาดอกไม้ไปดิ เออได้เอานี่เอิร์ธเออ เอาละเชิญพวกคุณไปให้ดอกไม้ ให้กับลูกสาวผมได้เลย เอิร์ธไปก่อนเลย เดี๋ยวฉันให้ดอกไม้ ทุกคนเอง เออได้ หมอออมครับ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่หมอออมทำให้ผมนะครับ ทั้งช่วยผมให้รอดจากอาการปางกายปางตาย ก็รับฟังปัญหาที่ผมเล่าให้ฟัง ขอโทษครับที่ผมไม่สามารถช่วยหมอออมได้ ผมขอให้หมอออมไปสู่สุคตินะครับ แล้วไปเจอ ภพภูมิที่ดี ชุบ เอาละคนต่อไป คุณไม่น่าตายเลยหมอออม ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ขอบคุณที่ช่วยรักษาน้องชายฉัน ช่วยดูแลคนในคุกนี้ ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะ คุณหมอออมน่าจากไปเลย ขอบคุณที่ด้วยช่วยดูแลฉัน แล้วก็ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างด้วยนะ คุณหมอออม ขอให้คุณไปสู่สุคตินะ คุณไม่น่าตายเลยคุณหมอออม ไอเอิร์ธอุตส่าห์ชอบมานาน ไม่น่าจากไปเร็วขนาดนี้เลย แต่ก็ช่างมันเถอะ ขอให้คุณ ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะ ส่วนเรื่องฆาตกรปล่อยให้หน้าที่พวกเราจัดการแล้วกัน ขอให้คุณ โชคดีแล้วกัน คุณหมอออมครับ ผมสาบานเลยว่าผมจะจับไอ้ฆาตกรนั่น มาอยู่หน้าหลุมศพคุณ แล้วก็จะทวงคืนความยุติธรรมให้คนในคุกนี้ และคนที่ตายไปครับ ผมสัญญา ขอให้คุณ โชคดีครับ ขอเกิดภพภูมิที่ดีนะครับ เอ้ย ออมลูกพ่อ พ่อขอโทษที่ไม่สามารถปกป้องและดูแลลูกได้อย่างดี พ่อขอโทษจริงๆ พ่อสัญญาเลยว่าจะจับไอ้ฆาตกรนั่นมาลงโทษ อย่างสาสมที่มันทำชาติหน้าเป็นจริงขอให้ลูกเกิดมาเป็นลูกพ่ออีกนะ ขอให้เกิด ในภพภูมิที่ดี แล้วขอให้ ลูกกลับมาเป็นลูกพ่ออีกครั้ง เอาละจะเริ่มเผาศพแล้วนะ ลาก่อนครับหมอออม สัญญาเลยว่าไอ้ฆาตกรคนนั้น จะต้องได้รับโทษ ในสิ่งที่มันทำ